อ่าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราพามาดูครับกังหันนาเกลือครับอ่าฮะตัวจริงเสียงจริงครับครับผมก็ มีลมมา เบาๆพิ้วๆก็หมุนกันแบบ บะล่ำบะเหลือเลยครับอ่ะใช้วลีนั้นแล้วกันครับนี่ครับนี่ก็นาเกลือครับ มานี้ อืมครับผม อ่าฮะ ก็ถ้าสังเกตดูว่าข้างหลัง ข้างหลัง อ่ะข้างหลังเต็มๆเลย แต่ลมอย่างเงี้ยเขาก็หมุน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหยุดหยุดหยุดการหมุนก่อนหยุดการหมุนนิดนึงอึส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  ก็ไม่มีอะไรนะครับดูนะครับไม่มีอะไร
ง่ายๆทุกคนทำได้
อ้าย
เอาถุงปุ๋ยมาทำก็ได้ใบ
ก็ทุก ทุกคนทำได้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับนี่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 แกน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 มันยาวๆนี่ก็วางบนหลักธรรมดานี่หลักหลักนี้ธรรมดานะครับ
บนง่ามรับก็ได้อะไร
นะครับ ครับผมก็อีกฝั่งหนึ่งก็คล้ายๆกันไม่ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นี่ก็ยึด ยึดโครงอ่ายึด ยึดโครง อ่าฮะดูใบใบใบนี่ใบนี่แกน มานี่ใบ อ่าฮะก็ตรงๆเลย ฟิลประมาณนี้เลย นะครับอ่ะตรงๆครับผม ไม่มีอะไรมากมาย อ่าฮะ ตรงนั้นที่เราเห็นก็หมายความว่าเราอาจจะเอาสายพานนะครับของ อ่า
ปั่นเกณฑ์
ปัดมาปั่นเกณฑ์มาปั่นอะไรก็แล้วแต่เราเลย
วิทน้ำเข้าไร่เข้านา
อ่าสบายๆวิทน้ำกันไปเลยชิวๆก็ ธงสามเหลี่ยม นะครับตรงๆพอลมพัดมันจะกลายเป็นพิษของมันเองโดยอัตโนมัติ
หมุนซ้ายหมุนขวาได้หมด
นะครับ อ่าครับผมลมมาข้างหน้า ลมมาข้างหลัง คิดดูครับเพราะลักษณะของความเป็นพิษของมันอยู่ตรงนี้ พิษของเขา อ่าฮะครับผมลมมาข้างหน้า ลมมาข้างหลังอ่าครับผมมันเป็นระยะพิษนะครับที่เราเห็นนี่เป็นระยะพิษ อ่าฮะก็ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆลองดูนะ ลองดูเผื่อไปอพายดัดดัดแปลงได้กับ กับอะไรที่เรามองว่ามันจะมีประโยชน์กับชีวิตก็ลองดูครับอ่าอย่างเจนนะครับหรือเอาไปทำเป็นกลไกต่างๆอ่าฮะ อันนี้ อ่ะก็ประมาณนี้ไม่มีอะไร นี่แกนแกน วางธรรมดาเลยแล้วก็มีสลิง ยึดโครงสร้าง สลิงยึดโครงสร้างครับผมลมพัดเข้ามาลมเข้ามาอย่างนี้ อ่าตรงนี้ก็ กลายเป็นพิษถูกไหมครับถ้าลมมาทางด้านนี้ปุ๊บมันก็จะฟุบไปทางด้านนี้มันก็เป็นเป็นพิษอีก อ่าโอเคก็ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับบ้านๆแต่ใช้งานได้ลองดูครับขอบคุณครับสวัสดีครับเพื่อนๆ